สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำลาบวุ้นเส้นค่ะ เมนูสุดอร่อยอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ทานแทนข้าวมื้อเย็นได้เลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ วุ้นเส้นสด ห้าร้อย กรัมค่ะ หมูบด หกร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หอมแดงซอย สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ พริกป่น สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ข้าวคั่ว สาม ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว สิบ ช้อนโต๊ะค่ะ ต้นหอมผักชีซอยตามชอบค่ะ ปริมาณส่วนผสมและเครื่องปรุงทั้งหมดจะขึ้นให้ทีท้ายคลิปนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาลวกวุ้นเส้นกันก่อนค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ และนำวุ้นเส้นทั้งหมดลงมาลวก ใช้เวลาในการลวกประมาณ สิบ วินาทีพอนะคะ เพราะว่าเป็นวุ้นเส้นสดไม่ต้องลวกนานค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดกันเป็นก้อน ไม่สวยแล้วก็ไม่อร่อยด้วยค่ะ หลังจากนั้นเรามาน็อกในน้ำเย็นค่ะ แล้วก็นำขึ้นจากน้ำสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ นี่ค่ะ เส้นเขาจะสวยไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ จากนั้นเรามารวนหมูกันค่ะ นำหมูใส่หม้อค่ะ เปิดไฟแล้วก็เติมน้ำไปสักเล็กน้อยนะคะ ใครจะใช้เป็นหมูสับเองก็ได้นะคะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ รวนไปให้เกือบเกือบสุกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็นำน้ำปลามาเหยาะลงไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอมให้กับหมูของเรานะคะ จากนั้นก็รวนต่อให้หมูสุกค่ะ พอหมูสุกเราก็นำหมูไปใส่ชามผสมนะคะ เริ่มลงมือปรุงกันค่ะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ พริกป่นถ้าใครสามารถที่จะคั่วแล้วมาปั่นเองได้ก็ดีนะคะ จะทำให้ลาบของเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะซื้อเขาบางทีเจอพริกเก่านะคะ พอเข้ากันดีเราก็นำน้ำมะนาวมาใส่ค่ะ ใส่น้ำมะนาวไป ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีเราก็นำผงปรุงรสมาใส่ไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ใครชอบผงนัวจะเปลี่ยนเป็นใส่ผงนัวก็ได้นะคะ ใส่ในสิ่งที่เราชอบค่ะ เราทำอาหารทานเอง คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีเราก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง อันนี้รสยังอ่อนไปหน่อยค่ะ ก็เพิ่มน้ำปลาและน้ำมะนาวลงไปค่ะ ทำลาบวุ้นเส้นนี่ต้องทำให้รสจัดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่วุ้นเส้นเนี่ย รสเขาจะอ่อนลงไปเยอะเลยค่ะ จะทำให้ไม่อร่อยนะคะ ลองชิมดูอีกรอบนึงค่ะ ถ้าใครชอบเค็มก็เติมเค็มนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวค่ะ อันนี้ที่บ้านชอบเปรี้ยวนำก็เพิ่มมะนาวไปอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ พอได้รสชาติที่เราต้องการเราก็นำหอมแดงซอยที่เราเตรียมไว้มาใส่ค่ะ คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็นำข้าวคั่วมาใส่ลงไปค่ะ ข้าวคั่วควรทำเองนะคะ จะเพิ่มความหอมให้กับลาบค่ะ คนให้เข้ากันแล้วเราก็นำวุ้นเส้นที่เราเตรียมไว้มาใส่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้าเขาค่ะ เส้นเขาจะไม่ได้ติดกันเป็นก้อนนะคะ เขาจะแยกกันนี่ค่ะ เส้นจะสวยงาม เดี๋ยวจะหยิบให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เส้นเขาจะเด้งดึงสวยงาม ไม่ได้ติดกันเป็นก้อนไม่เละไม่แฉะค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็นำต้นหอมกับผักชีซอยที่เราเตรียมไว้มาใส่ลงไปค่ะ ปริมาณต้นหอมและผักชีซอยเนี่ยใส่ได้ตามชอบนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปริมาณเครื่องปรุงอย่างละเอียดนี่จะลงให้ท้ายคลิปนะคะ ถ้าใครทำน้อยกว่านี้ก็ปรับลดเครื่องปรุงลงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบวุ้นเส้นของเรา เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานเลยค่ะ รสชาติแซ่บสะใจเลยค่ะ ทานเป็นมื้อเย็นแทนข้าวได้เลยค่ะ ถ้าชอบลองทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ